ครับสาธุครับสาธุท่านวนิดาหลักโคตรผู้เดินมรรคในระดับยถาภูตญาณทัศนะกำลังสแกนกรรมนะครับ
สาธุค่ะ ค่ะ
รู้อาการทางจิตของท่านเป็นไงหลังจาก ได้รับคำที่ไปจัดการการสแกนกรรมแล้วเจอสายฟ้าแล้วไหนจง
ค่ะ
อธิบายมาสิครับที่ท่านเจอเป็นยังไงบ้างระหว่างวันแล้วก็ในสมาธิ เชิญเลยครับเชิญเลยครับท่านวนิดาหลักโคตร
ค่ะ ค่ะค่ะสาธุค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุน้อมกราบสวัสดีค่ะข้าพเจ้ารายงานอาการ เริ่มต้นของสแกนกรรมก่อนค่ะช่วงเมื่อวานที่ท่านอาจารย์มาให้ทำพอหลังจากที่ท่านอาจารย์วางสายไปแล้วเขาก็เริ่มเข้ามาครั้งที่หนึ่งก็คือ ที่หัว ข้างขวาใบหูค่ะท่านอาจารย์ตรงใบหูค่ะ แล้วก็ข้าพเจ้าก็ กำหนดมนสิการปฏิกรรมสายเกิดสายดับแล้วก็กำหนดแผ่เมตตา ก็ผ่านไปแล้วก็เขาต่อ
แล้วเขาหยุดเดี๋ยวนั้นเลยไหมเขาหยุดเดี๋ยวนั้นเลยไหมเวลาท่านสแกนกรรม
เลยค่ะท่านอาจารย์
ตามมรรควิธีของพระองค์แล้ว
ค่ะค่ะตามนั้นเลยค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ก็ เดินมรรควิธีถูกต้องปุ๊บเขาก็จะหยุดจี๊ดจ๊าดทันที
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ รอบที่สองก็คือซี่โครงขวาค่ะท่านอาจารย์ซี่โครงขวาด้านในค่ะ ค่ะด้านใน
สาธุ
บางถ้าอยู่ข้างในข้าพเจ้าก็ใช้สองรอบแล้วก็กำหนดเพ่งลงไปจนสภาวะของเขาหายไปค่ะ
สาธุแล้วรู้สึกยังไงพอเขาหายไปแล้วแปลกไหม
ค่ะ ก็จิตเบาค่ะท่านอาจารย์ทราบที่จิตเลยค่ะ
สาธุเพราะนั้นก็เดินมรรควิธีจนกระทั่งเขาหายไปนั่นแหละนั่นก็คือเขาได้รับบุญกุศลจาก
ค่ะ
มรรควิธีที่ท่านกำลังเดินเขาได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะเขาก็ตามมาหลายภพหลายชาตินะ เขายังมีความพยาบาทอาฆาตที่จะทำให้แขนขา
ค่ะค่ะ
ลำไส้ที่เขาเป็นตรงจุดนั้นแหละเขาจะต้องมาจัดการท่าน
ค่ะ
ทีนี้พอท่านได้รับ
ค่ะ
มรรควิธีของพระองค์แล้วก็อินทรีย์แข็งแรงพอแล้ว ก็จะสามารถสแกนกรรมได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสายฟ้าต่างๆเขาก็ได้รับอนุโมทนาจากท่านนี่แหละ อนุโมทนาบุญพวกเขาก็จะไป
อ๋อ ค่ะ
เขาก็จะไปสู่ภพภูมิของเขาที่ดีขึ้นสูงกว่า
ค่ะค่ะ
คืออะไรครับมีตรงไหนอีกไหม
ก็ข้อศอกขวาค่ะท่านอาจารย์ข้อศอกขวา รอบที่ครั้งที่สามแล้วก็สี่ข้าง ซ้าย ข้างซ้ายหัวขมับ
ห่างกันนานไหมครับห่างกันนานไหมระยะในการเกิด
ขมับข้างซ้าย ติดกันเลยค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าต้องโน้ตไว้เลย ว่า
อ๋อติดกันเลย
อันนี้ยังไม่จบอันนี้มาแล้วอันนี้ยังไม่จบข้าพเจ้าจำตำแหน่งเลย
นั่นแหละถูกต้องเพราะนั้นตามที่เราบอกนั่นแหละ ก็ต้องเขียนไว้กำหนดเขียนไว้แล้วก็ค่อยมาแผ่ทีหลังไม่เป็นไร
ค่ะ ค่อยๆมาให้เขาทีหลังค่ะ
เพราะว่าไม่ทัน ใช่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
พอเวลาเขามาเขาจะมาพังพูอย่างนี้แหละเวลายังไม่เกิดก็ไม่เกิดพอเกิดปุ๊บเขาจะเริ่มมาจาก เบาไปหาหนักตอนนี้เขาเริ่มจะหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วก็แรงขึ้นแรงขึ้น
ใช่ค่ะเบ้าตาซ้ายนี่รอบที่5นี่แรงค่ะเบ้าตาซ้ายเนี่ยข้าพเจ้าให้เขาสองรอบค่ะ
นะครับ อ๋อสาธุโอ้ท่านที่โดน
ค่ะ
หนักๆเยอะเนาะแสดงว่าสร้างกรรมไว้เยอะเนาะ
ใช่แล้วก็รอบที่6ก็คือข้อศอก ซ้าย ข้อศอกซ้ายนี่ค่ะตรงนี้เป็นมานานแล้วค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าไม่ได้รายงานท่านอาจารย์ข้าพเจ้าคิดว่า ก็ยังตรงนี้ก็ยังไม่ทราบว่าเป็นฌานฤาษีหรือเป็นอะไรเพราะว่าเขามาตั้งนานแล้วแต่เราไม่สนใจเขาเขาก็เลยเฉยๆอยู่เขาไม่รับข้าพเจ้าให้3รอบก็ยังแค่เบานิดหน่อยยังไม่หายไปทีเดียวแล้วก็ให้อีกรอบนึง
คือ
เนี่ย จากข้อศอกซ้าย มาถึงข้อมือเกิดอาการ ร้อนและกำหนดไป3รอบดีขึ้นนิดหน่อย
ร้อนร้อนร้อนไม่ใช่นะท่านต้องเป็นไฟช็อต
เหรอ
แกนกรรมต้องเป็นไฟช็อตนะครับร้อนไม่ใช่นะ
อ๋อร้อนไม่ใช่ใช่ไหมนะข้าพเจ้าก็ผ่านไปไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
ร้อนไม่ใช่ สาธุ
ค่ะค่ะใช่นั่นแหละ
สาธุ
นี้ ก็มารอบที่7ค่ะท่านอาจารย์เขาก็ต่อเนื่องเลยนิ้วก้อยด้านซ้าย นิ้วก้อยด้านซ้ายเขาแป๊บขึ้นมาเราก็จำตำแหน่งที่เขาเกิดแล้วก็ มนสิการประเจตสมุปบาทแล้วก็เพ่งลงไปจนกระทั่งสภาวะที่เขาได้รับอ่ะที่กำหนดเราเพ่งไปอ่ะก็สภาวะจนกว่าเราจะแผ่
เพ่งไปเพ่งไปทำยังไงก็เพ่งไป
เพ่งไปในตำแหน่งที่เขาเกิดตรงนั้นจะมีความ ที่เขามารับเห็นชัดเลยค่ะท่านอาจารย์
เห็นยังไงเห็นอะไร
ในความรู้สึกของจิตนะคะ
เห็นไม่ได้นะเห็นก็แสดงว่ามีตัวตนเนาะ ในความรู้สึกได้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นก็คือการแผ่เมตตาเจโตวิมุตติ
ค่ะในความรู้สึกของจิตในภายในอ่ะว่าตรงนี้ที่เขาเกิดเราก็เพ่งลงไปตรงที่เขาเกิดอย่างปลายนิ้วกลางด้านขวาอะไรเงี้ยข้าพเจ้าก็เพ่งลงไปตรงที่เขาแป๊บขึ้นมาค่ะท่านอาจารย์
อันนี้ช่วงอยู่ในสมาธิหรือนอกสมาธิ
นอกสมาธิเมื่อวานช่วงถึงเย็นเลย
ก็คือ อ๋อสาธุ
ค่ะถึงเย็น
อันนี้เป็นเรื่องของเมื่อวานตั้งแต่รับธรรมจากเราแล้วก็เกิดไล่ต่อเนื่องเลย
ค่ะ ต่อเนื่องเลยแล้วก็ซี่โครงด้านซ้ายเนี่ย
สนุกใหญ่เลยที่ท่านสนุกใหญ่เลยที่ชอบแล้วสิ
โอ้โหท่านอาจารย์ข้าพเจ้าต้องกำหนดตามเขากลัวจะลืมอ่ะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เพราะว่าเขามาโดยที่ไม่ได้ตั้งหลักเลย
ถูกต้องก็พอเราบอกแล้วก็จะเต็มที่เลยไงถ้ายังไม่บอกก็ยังไม่เกิด
ไหนๆ
เกิดก็ยังไม่เต็มที่ของเขาเพราะว่ายังไม่ได้เปิดให้ท่าน
อ๋อค่ะรอบที่9เนี่ยใต้ราวนมขวาตรงนี้สาหัสหน่อยใต้ราวนมขวาเนี่ยคือด้านใน เขาก็จะมีนอกผิวแล้วก็มีข้างในเขาก็จะไม่เหมือนกันค่ะท่านอาจารย์แต่ข้างในก็จะหนักแต่ข้างนอกก็ซีดข้างนอกแหละรู้แล้วว่าเขาอยู่ตำแหน่งไหนข้าพเจ้าก็กำหนดไป
สาธุ สาธุ
ค่ะ
อัศจรรย์ไหมอนุศาสนีประธานของพระองค์การสแกนกรรมแบบอริยะ
ก็นี่ยัง อัศจรรย์อยู่ค่ะท่านอาจารย์และนี่ก็คือมีผิวบนผิวแขนซ้ายอันนี้ก็อยู่ข้างนอกแล้วก็นิ้วกลาง
ใช่ไหม สาธุ
นิ้วกลาง วิ่งมาถึงข้อศอกนิ้วกลางข้างซ้ายเนี่ยวิ่งมาถึงข้อศอกเนี่ยแล้วก็ ผิวหน้าขมับด้านซ้ายผิวหัวตรงหัวคิ้วขมับด้านซ้ายนี่12รอบแล้วก็รอบที่13นิ้วก้อยขวา แล้วก็ 14ก็ข้อมือขวามาที่ข้อศอก
สาธุ
มัน35ค่ะท่านอาจารย์รอบตั้งแต่เช้ามาก็เยอะแล้ว แล้วก็ผิวหน้า
สาธุ
ผิวหนังตรงใกล้ รักแร้ค่ะใกล้รักแร้แล้วก็ใต้ฝ่าเท้าซ้ายแล้วก็นิ้วกลางขวาแล้วก็
สาธุ
ผิวหนัง มือซ้ายแล้วก็หัวไหล่นี่ลึกอันนี้ตรงนี้ให้2 รอบ 3 รอบเพราะมันอยู่ด้านใน
สาธุ
ขมับซ้ายแล้วก็กลางหลังในแล้วก็ซี่โครงด้านซ้ายนี่ก็ให้สอง
สาธุ
รอบ3 รอบ
ละเอียดน่าดูเลยเนาะ ก็ถือว่าดีอันนี้ก็คือถ้ารู้ละเอียดเข้าใจในความละเอียดเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละเพราะว่าสิ่งที่ท่านได้ทำเขาไว้ในอดีตเขาก็จะมา
ค่ะ ใช่
แสดงให้รู้ว่าเคยทำเขาไว้แบบนี้แบบนี้ ที่ท่านทำเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของถึงชีวิตเยอะเลยนะเนี่ยเพราะระหว่างข้างในนี่เต็มไปหมด นะ
ใช่ค่ะท่านอาจารย์ข้อมือนี่เยอะเลยไม่รู้ข้าพเจ้าไปมัดข้อมือไปตีไปทุบอะไรเขาข้อมือ ใช่
สาธุก็นี่แหละ
คอด้านซ้าย
ก็ต้องชดใช้กันไปเพราะว่าถ้าไม่มีการสแกนกรรมเวลาจะขึ้นทำต่อก็จะขึ้นไม่ได้เพราะว่ายังมีกรรมหนักอยู่อันนี้ก็กรรมหนักจะ
ค่ะ
หมดไปก็จะเหลือแต่กรรมเบาๆเมื่อท่านผ่านการสแกนกรรมเรียบร้อยก็จะเริ่มขึ้นทำการปล่อยวางธาตุ
ค่ะ
นะครับการปล่อยวางธาตุแต่ยังปล่อยไม่ได้ก็ต้องไปที่ไหนชั้นอเนชาก่อน
ค่ะ
เห็นไหมครับ
ค่ะ
เพราะนั้นต้องไปที่หยุดข้ามกระโดด เห็นไหมครับต้องไปหยุดข้ามกระโดดถ้าหยุดข้ามกระโดดตรงนี้ถึงต้องสแกนให้หมดสแกนเพื่ออะไรดับปฏิฆสัญญาไม่ใส่ใจในนามตสัญญา
ค่ะ
ดับรูปสัญญาทั้งหมด ถึงจะเข้าไปสู่ชั้น
ค่ะ
เดชา เห็นไหมครับ
ค่ะ
ไม่งั้นไปต่อไม่ได้ไปต่อไม่ได้ นี่ก็เป็นวิธีการสแกนกรรมแบบอริยะ ที่ท่านจะต้องได้พบอันนี้ยังไม่จบนะอันนี้แค่เริ่มต้นเนาะ ก็ต้องพบกันต่อไป
ค่ะเริ่มต้นด้วย 35รอบแล้วค่ะท่านอาจารย์
นะครับ สาธุแต่อย่าไปเฝ้าดูอย่าไปจ้องดูนะครับอย่าไปเฝ้าดูอย่าไปจ้องดูไม่งั้นมีตัวตนเดี๋ยวจะหายหมด
35 ค่ะ แล้วแต่
ก็ปล่อยเขาตามธรรมชาติ
ค่ะเดี๋ยว แต่เขาทำงาน ค่ะ
แล้วก็ต้องเป็นสายฟ้าเท่านั้นถ้าไม่ใช่สายฟ้าก็ปล่อยไป
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นสายฟ้าเท่านั้นนะก็เดินมรรคให้ถูกต้องนะครับ
ใช่ ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้เดินมรรควิธีสี่องค์ธรรมนะ แค่อยู่กับอานาปานสติ
เมื่อคืนเดินมรรค เข้า เริ่มขั้นตอนในการเดินมรรคค่ะท่านอาจารย์
เริ่มไม่เป็นไรตอนเริ่มไม่เป็นไรแต่ว่าตอนที่เดินอยู่เนี่ยต้องอยู่แบบอานาปานสติก่อน
เหรอคะค่ะค่ะ
ครับอยู่กับอานาปานสติก่อนนะครับ ยังไม่ไปเดินมรรค
ค่ะ อ๋อ
ครับ
ค่ะค่ะยังไม่ต้องเดิน
ไม่เป็นไร
อ๋อ
เพราะฉะนั้นท่านต้องอยู่กับอานาปานสติก่อนเพื่อจบขั้นตอนนี้แล้วถึงจะเข้าสู่มรรควิธีสี่องค์ธรรม
อ๋ออันนั้นก็หยุดไว้แค่นั้นก่อนเราอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่เพราะนั้นต้องหยุดก่อนอย่าไปอัญเชิญเข้ามาไม่ได้อัญเชิญเข้ามาเดี๋ยวจะวุ่น
อ๋อ
อันนี้ที่ท่านทำไปแล้วก็แล้วไปเราเข้าใจก็ไม่เป็นไรนะเราก็
ค่ะ
เอาเดี๋ยวเราก็เคลียร์ให้ได้พวกนี้ นะครับ
ข้าพเจ้าก็ระวังเพราะว่าทุกอิริยาบถเราต้องรู้ให้ได้เขาเกิดยังไงต้องอยู่กับอานาอยู่กับสติ
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่จะทำให้ท่านมีสัมปชัญญะใช่ไหมมีสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมไปหมด เพราะเขาจะวิ่งอยู่กับกายของท่านนั่นแหละ
ใช่
ถ้าท่านรู้ในกายของท่านท่านก็จะรู้กายคนอื่น
ค่ะ ค่ะ
นะถ้าท่านไม่รู้กายของท่านท่านก็ไม่รู้กายคนอื่นหรอก นะแต่ว่าตรงนี้ยังไม่ใช่ความรู้สูงสุดความรู้สูงสุดของพระองค์ยังต้องไปต่อ
ค่ะ
อันนี้เพิ่งมาครึ่งทางเอง
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมครับมาครึ่งทางนะก็ต้องเดินมรรคกันต่ออ่ะเชิญต่อมีอะไรไหมหรือไม่มีแล้ว
ก็ ไอเมื่อคืนนี้ก็เมื่อเช้าก็มาต่อแต่ คอด้าน คอซ้ายเพราะว่าเขาขึ้นมานิดเดียวตรงคางค่ะท่านอาจารย์แล้วก็ นิ้วกลางขวานิ้วกลางขวาแล้วก็ขาซ้าย ผิวนอกผิวข้างนอกตรงที่มือ วางสุดอะตรงที่เรามือเราวางลงไปถึงหัวเข่าเนี่ยเขาจะจี๊ดขึ้นตรงนั้นอะ ค่ะด้านซ้ายค่ะพอมือเราวางลงไปสุดเนี่ยเขาจะจี๊ดขึ้นตรงนั้นในเวลาเรานั่ง แล้วก็ ข้อเท้าซ้ายข้อเท้าซ้ายแล้วก็มือขวาข้อมือขวาส่วนมากจะมีมือเนี่ยเยอะมากแล้วก็กลางหลังกลางหลังซ้ายผิวนอกจี๊ดเหมือนมีเข็มมาแทงเนี้ยค่ะท่านอาจารย์จี๊ดขึ้นมาเลยเหมือน
สาธุ
แล้วก็หนักหัว ก็ ลองกำหนดใน ลองกำหนดให้2 รอบก็ดีขึ้นกว่าเดิมคือมึนๆนะคะท่านอาจารย์มึนๆตื้อๆมั้ง
สาธุเขาก็จี๊ดจี๊ดอยู่ที่หัวใช่ไหม
ข้าพเจ้าก็กำหนด 2 รอบ ใช่ใช่ค่ะค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ต้องสแกนอย่างนี้แหละต้องแผ่เมตตาอย่างนี้แหละนะครับ
ค่ะ
ก็ทำเขาไว้เยอะนี่ก็ต้องเดินเยอะดิรู้สึกท่านนี่ที่พูดมานี่โอ้โหท่านนี่เป็นแชมป์เลยนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แชมป์เลยนะเนี่ย
ค่ะ แล้วก็
แชมป์สแกนกรรมเลย
มีนิ้วนางขวาถึงข้อศอกค่ะนิ้วนางขวาถึงข้อศอกจะชาจี๊ดขึ้นมาถึงข้อศอกเลย
สาธุ สาธุ
เบ้าตาขวา เบ้าตาขวาแล้วก็หัวใจด้านซ้ายหัวใจด้านในค่ะท่านอาจารย์อันนี้ข้าพเจ้าให้หลายรอบอยู่จนเขาโป่งจนเขาเบาแหละค่ะแล้วก็
สาธุ นั่นแหละสาธุถูกต้องให้เขาเบาต้องเขาเบาโล่งโปร่งสบายนะคือจบแต่ถ้าเขายังไม่เบาโล่งโปร่งสบายก็ต้องทำจนจบนะแต่ว่าอะไรที่จำไม่ได้ก็ต้องรีบจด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 ไว้
ตาซ้าย
ระลึกรู้แล้วก็ย้อนหลังได้ไม่เป็นไร
ค่ะพอกมากำหนดทีหลังว่าเมื่อกี้เราลืมหรือเปล่าอยู่ตรงไหนที่ไม่ได้ทำเขา ก็รู้ขึ้นมาในที่เรากำหนดนะคะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าไปตามเก็บเอา ค่ะ
ได้นั่นแหละก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าของท่านนี่โอ้โหเยอะมาก นะครับก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชิญต่อ
แล้วก็รอบที่ 32ก็คอข้างหลังอ่ะตรง ท้ายทอยท่านอาจารย์ตรงคอผมเราสุดตรงนั้นนั่นแหละจี๊ดขึ้นมานั่นแหละตรงคอหลัง แล้วก็หัวเข่า ในขวาด้านขวานั่นเนี่ย แล้วก็ตาซ้ายเนี่ย35รอบ ได้35รอบ
สาธุ
ตั้งเมื่อวานค่ะเขาจะมาเป็นชุดๆค่ะท่านอาจารย์มา2-3แล้วก็หยุดไป ให้เปลี่ยนอิริยาบถเขาจะมาก็3 ครั้ง 4 ครั้งอะไรประมาณนี้ค่ะข้าพเจ้าก็ให้แผ่เมตตากำหนด
สาธุ
ค่ะ
ก็สะใจแล้วใช่ไหมที่อยากเจอมานาน
ข้าพเจ้าก็ไม่รู้ว่าคือมาไม่ได้หายใจหายคอบอกโอ้ท่านอาจารย์ปล่อยมา <laughs> เยอะแยะเลย ตั้งหลักไว้ก่อน
ก็ต้องอย่างนี้แหละ ไม่อย่างนั้น ก็ไม่สนุกสิ
ค่ะ
นะก็ดีแล้วดีแล้วนะก็ทำต่อไปเดินต่อไปช่วงนี้ก็จะอยู่แบบนี้แหละ เขาก็จะหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วก็จะเริ่มเหมือนเป็นกราฟอ่ะขึ้นไปสูงสุด แล้วก็จะเริ่มเบาลงเบาลงเบาลงท่านก็จะเดินมรรคแบบนี้อยู่
อ๋อค่ะค่ะอยู่ในอิริยาบถนะคะ
เดินมรรคแบบ เนี่ยอยู่แบบนี้ก่อนเดี๋ยวเพิ่มบอกอะไรท่านก็ค่อยทำใหม่ทำตาม ตอนนี้ท่านก็ทำแบบนี้ไปก่อนนะ เอาละมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีข้าพเจ้าก็เข้าใจตามนี้ถ้าไม่ใช่ความร้อนๆก็คือไม่ใช่สแกนกรรมเราก็พาไป
ไม่ใช่สายฟ้าก็คือสายฟ้าไงจี๊ดจี๊ดจี๊ดวิ่งไปทั่วตัวแหละวิ่งไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังไปบนไปล่างเนี่ยเขาเอาจนรอบแหละที่ท่านทำไว้นั่นแหละ
ค่ะตรงโน้นทีตรงนี้ที
ใช่หนีไม่พ้นหนีไม่พ้นเขาก็มาเอาคืนนั่นแหละ ถ้าท่านจำไม่ได้ก็ตรงนั้นก็จะกลับไปทำให้ท่านเจ็บทีหลังอีกไง หลังจากบรรลุแล้วอะไรแล้วก็จะมาได้รับกรรมตรงนี้เพราะว่าอะไรเพราะจำเขาไม่ได้
ค่ะค่ะ
เขาก็รวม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 หลายครั้งก็ กรรมเบาๆก็จะกลายเป็นกรรมหนัก
อ๋อค่ะค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาหมดรอบเขาไปไงอันนี้ก็เป็นกรรมหนักอยู่ไงแล้วพอหมดรอบไป
ลืม
เขาก็หายไปเดี๋ยวจะพอบรรลุปุ๊บก็จะโดนอีก
อ๋อ
ถ้าไม่หมด ถ้าทำไม่หมด นะครับก็ต้องค่อยๆเต่งได้ไป
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เอาละถ้าไม่มีอะไรก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่านวนิดาหลักโคตรผู้ที่กำลังเดินมรรคสแกนกรรมเจอสายฟ้ารอบตัวนะครับ ในระดับอะไรครับ
ยถาภูตญาณทัศนสมาธิค่ะท่านอาจารย์
ถูกต้องเก่งมากอายุเท่าไหร่แล้วครับ
66ค่ะ
มาเดินมรรคกี่ปีแล้ว
ปี62อ่ะบรรลุ พระโสดาบันค่ะท่านอาจารย์
สาธุนี่ก็รวมเวลา
เข้ามาปลายปี ค่ะ
3 ปีกว่า
รวมเวลาค่ะ62 63 64ค่ะ อันนี้ก็ใกล้จะสิ้นปี ค่ะ
สาธุก็สู้กันต่อไปนะครับระยะทางอีกไม่ไกล
ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาละนะอนุโมทนาสาธุครับท่านวนิดาหลักโคตรสาธุครับสวัสดีครับ
น้อมกราบสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ที่เมตตาน้อมกราบอนุโมทนาสาธุสาธุค่ะ